ครับสวัสดีครับพี่น้อง พรานนายขอสวัสดีครับพรานนายมี ของมาแนะนำใหม่ครับผม เป็นตอกรุ่นใหม่ครับผม เพราะว่าหนูเดี๋ยวนี้มันชักจะเรื่องตอกแล้วครับผม ผมต้องตัวผลิตตัวใหม่ขึ้นมา เพื่อไปคิดหนูที่เรื่องตอกครับ วันนี้ก็สิพาออกมาเทสแล้วครับนี่ ได้สามคู่ครับ นี่ก็เป็นตอก ตอกเนื้อตอกแบนธรรมดาเองครับผมตอกธรรมดาธรรมดาแต่ว่าธรรมดาเลยครับนี่ อันนี้เป็นตอกติวครับ ตอกติวตอกติวตอกแบนนี่กันครับ นี่วันนี้สิพามาเทสเบิ่งครับสามคู่ เพราะว่าผมเฮ็ดไปส่งไว้เพิ่นหลายคู่แล้วมีตั้งแต่เขาดีๆเลยครับ หมู่ตอกแบนธรรมดาครับแต่บ่ธรรมดา ตอกตอกตอกแบนตอกเนี่ยตอกแบนธรรมดาจังซี่ก็ คู่ละสามร้อยห้าสิบครับเก็บเงินปลายทาง ซอยประหยัดซอยพี่น้องประหยัดค่าใช้จ่ายครับผม บ่แพง ราคาถือครับ ได้รับประกันหนูเข้าดีทนายครับ เพราะว่าหนูมันลึงเสียงตอกหมูตอกเม็ดแตงตอกติ๋วเม็ดแตงสีมันลึงนะครับผมจันบ่อยากเข้า ก็เลยเฮ็ดสินค้าตัวใหม่ออกมาครับ สำหรับหนูแฉะตอก รุ่นมือแรงครับผ่านประมาณ พรานนายออกแบบมาใหม่นะครับผม เดี๋ยวพรานนายสิเทศเบิ่งแรงครับ ประมาณบ่ครับ วันนี้ก็มาไกลบ้านครับผม บรรยากาศยามแลง ตรงหน้า ฝั่งนี้เป็นคลองน้ำครับผม หนูมันทอดลงในคลองน้ำครับมาพอไม้พอดี มาจากบ้านก็ประมาณ สามสิบโลครับ มากับลูกพี่ใหญ่ครับไปหาห่างบ่วงครับผมสองคน นี่ ลองมาเทศตอกมันครับผม อันนี้ครับมีผู้สร้างมาแล้วครับสองคู่มีผู้สร้างมาไว้แล้วครับผม จากกาฬสินธุ์กับบุรีรัมย์สร้างมา เพิ่นว่า สั่นตอกแข็งมันบ่เข้าหรอกครับหนูมัน มันมีแต่เรียนอยู่ไกลครับผมมันบ่อยากเข้ามาหาตอกหรอกครับ เพราะว่าหนูมันเรื่องตอกครับ อันตัวติ๋วนี่ก็ ราคาก็เก็บปลายทางห้าร้อยห้าสิบคือเก่าเด้อครับตัวติ๋วนี่เพราะว่ามันเปลียงไม้ขนาดครับผม นี่ก็ไม้ป่องหนึ่งไม้ป่องหนึ่งบ่พอนะครับเนี่ย ต้องเหลือป่องที่สองอีกมาเหลาใส่เครื่องป่องเครื่องหนึ่งอีกครับมันก็ยังพอเปียง แต่ตอกตัวนี้ โอ้ป่องหนึ่งเลยสามสี่คู่อยู่ครับ เพราะมันเป็นตอกเนื้อครับตอกแบน เอาเนื้อใหม่มันได้หลายครับ แต่นี่มันเปียงใหม่ครับเอาแต่ติ้วล้วนๆ ครับผม เสียงมันนี่คือแปลกปีกแมง ปีกแมงกระทบกันครับ ปีกแมงบินแป๊บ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 ครับเสียง คือแมงบินครับ ผู้ใดคอดีๆนี่โอ้ยครับ คือแมงบิน แมงบินตกลงในป่าหญ้าครับบินแป๊บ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 ลงในป่าหญ้า ครับ สามารถ เอาหนูเข้ามาใกล้ๆนะครับแล่นมาถึงปลายตอกได้อยู่ครับ เพราะว่าผมเฮ็ดไปหลายคู่ผมไปเทสเบิ่งมัน มันเข้ามาใกล้ดีไหมครับผมมันตกมาอยู่ใกล้มาอยู่ใต้วางขายิงบ่ได้ก็มีครับผม จังหมู่วานนี่ก็ ไปเทสก็มาอยู่ใต้ง่ามขาครับยิงยาก ไปมาบ่ได้ยิงซ้ำแล่นหนีซ้ำกำลังสิก้าวขาออกก็สิยิง ปรากฏว่ามันเข้าใกล้อยู่ครับขนาด ไม้นั่นเขาไม้นั่นก็สั่นไปตั้งหลายเที่ยเนาะครับ เอาตอกเม็ดแตงเอาตอกติ๋วเม็ดแตงไปสั่น บ่อยากเข้าเลยฮ้อง ฮ้องเล่นไฟเฮาอยู่นั่นครับบ่ยอมเข้ามาเห็นแต่ป่าหญ้าติงน้ำแนมน้ำแนมอยู่ โอ้แต่ว่าตอกเบียนไปสั่นครับผม เออคานกล้วยกล้วยไต่หญ้ามาเลยครับ ตอกเบียนธรรมดาครับ แต่บ่ธรรมดาเลยเรียกหนูได้มาไกลดีครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยครับราคาถูกๆประหยัดค่าใช้จ่ายพี่น้องผมก็เฮ็ดให้ ราคาถูกๆครับผม ถูกๆแต่ให้เฮ็ดให้หนูเข้าดีครับ สนใจก็ทักมาแล้วครับ พรานนายจัดให้ครับผม พรานนายสังพรานนายก็สังเกตมาโดนแล้วครับหนูมันเป็นหยังค่อยบ่อยากเข้าตอก เป็นหยังค่อยแคะ ลองหาเสียงใหม่ๆไปให้มัน เสียงที่มันบ่เคยได้ยินครับผมเสียงที่มันเคยได้ยินแล้วมันชินต้องเอาเปลี่ยนเสียงไปเรื่อยครับพรานนายก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อย ผมว่าก็ได้ผลอยู่ครับผม มันก็เข้าเป็นเข้าเป็นบางหม้องคือกันล่ะครับผม บางหม้องก็บ่เข้าก็คือกันล่ะครับ ตัวใดมันดึงคักมันก็บ่เข้าปานใดครับ ตัวใดมันถูกยิงถูกหยังรอดเห็นก็บ่เข้าครับมันรู้จักแล้ว ถ้าตัวใดบ่ทันได้ถูกยิงปานใดมันก็มันก็เข้ามาอยู่ครับผม ตัวติ๋วครับตัวที่เด็ด ดังใสครับผม ตัวท็อปเลยแหละครับตัวนี้ตัวติ๋วนี่ครับ ติ๋วติ๋วอ่อนติ๋วแบนธรรมดาครับผม สั่นง่ายคิ้วไว้ดีครับผม ครับผมมื้อแลงลุ้นกันครับผม ติดตามมื้อแลงครับรอลุ้นมื้อแลงใกล้ค่ำแล้วครับตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวประมาณหกโมงครึ่งก็ค่ำก็ได้สั่นแล้วครับผม ลุ้นกันมื้อแลงครับผม อ่ามาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วไปแล้วพาไปเทสต่อแล้วครับผม ไปกับลูกพี่สองคนนะครับ ตอนนี้ ในเวลาออกล่าแล้วครับ มาประมาณรุ่นกันครับผม มีแต่หนูซิ่งพี่น้องเอ้ยเรียนมา เล่นตอกอยู่
ไม่ถูก ไม่ถูก
ยิงติดพี่น้อง อืมเสร็จจนได้พี่น้องเลย เรียบร้อยครับผม ตอกมันมัน ตอกไม้ครับตอกไม้
Ooh.
ผ่านแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เตียให้ลูกค้า ยิงผิดไปแล้วเทีนึงกลับมาสั่นใหม่เข้าคือเก่าครับ หนูหายากครับผม ไม่มีหนูเลยครับ ครับมื้อนี้จัดการตรงให้ได้ครับเพื่อ ของ ของไอ้น้องอยู่บุรีรัมย์ครับอยู่ไอ้สกลครับผม มื้ออื่นจัดการส่งให้หมานทุกอันเลยครับเทสสามคู่เขาดีทั้งสามคู่เลยครับ หนูซิ่งหัวเขาดีครับผม แล่นตายเป็นวัวเลยหนูซิ่ง ครับผมจบแค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมกลับบ้านแล้วครับบ่ค่อยมีหนู